สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมากินมะม่วงเบาพิมเสนนะคะ ชอบมากมินชอบมากกว่ามะม่วงเบาลูกกลมนะคะ พิมเสนเนี่ยคือมินชอบมากอร่อย เปรี้ยวดีค่ะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด อันนี้ทำเองนะน้ำจิ้ม แล้วก็เป็นคนที่ชอบกินมะม่วงอ่อนมาก อ่อนๆกรอบๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันว่ากรอบแค่ไหน กลืนน้ำลาย หอมกะปิหอมปลาร้าหอมข้าวคั่ว เปรี้ยว เปรี้ยวดีมาก ใส่หอมแดงไปด้วย ยิ่งหอมเลย ลูกอ่อนๆเลยค่ะ อร่อยมาก ขนลุก อร่อยมาก ทุกคน มิ้นทำน้ำจิ้มเนี่ยมิ้นก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำจิ้มอะไรนะ ใส่น้ำตาลปี๊บใส่น้ำตาลทราย ใส่รสดีใส่ชูรส ใส่กะปิ พริกป่นข้าวคั่ว เอาไปเคี่ยวในกระทะค่ะ แต่ว่า พริกป่นกับข้าวคั่วใส่ทีหลังนะใส่ตอนที่แบบเคี่ยวอย่างอื่นเสร็จหมดแล้วอะแล้วก็หอมแดงก็ใส่ทีหลัง อร่อยมากอะคืออร่อยเลยอะ ถึงจะเปรี้ยวแต่ก็ แซ่บมาก น้ำลายแตก ลูกนี้ออกเหลืองๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ายังกรอบอยู่หรือเปล่านะคะ เปรี้ยวดีแท้มะม่วงถ้าไม่ได้น้ำจิ้มนี่คือแบบ เปรี้ยวสะใจอ่ะ 3 ทุ่ม 27เปรี้ยว เปรี้ยวมาก ทุกคน ไม่ไหวแล้ว เปรี้ยว อร่อยมาก กรอบๆเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบกินมะม่วงแบบนี้มากๆ ชอบมากๆ ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เป็นคนที่ชอบกินของเปรี้ยวมาก โอ้ย ช่วงนี้มะม่วงอ่อนน่าจะยังมีอยู่นะคะ หน้าฝน มิ้นถ่ายวันนี้ ถ่ายคลิปวันที่ 27 สิงหา ไม่รู้จะได้ลงคลิปเมื่อไหร่ <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ